กำลังนอนเพลินๆ เด็กข้างบ้านมันเดินมาถาม เจ๊เจ๊ไปเรียนอะไรอะ่ะ ถามว่าไหมอ่ะ ก็มันบอกมันได้ยินเสียง แฟนเจ๊ถามว่าทำการบ้านยัง <laughs> เลยสงสัย เดินมาถาม จะบอกมันว่าอะไรดี นั่งรอผัว ตั้งแต่เมื่อวานจนป่านนี้ ใช้ไปซื้อลอตเตอรี่89ไม่ต้องกลับ ป่านนี้มันยังไม่กลับเลยมึงคิดดู พอแล้ว มึงก็บ้ากูบ้าจริงเพอเจออะไรอีกแล้วเนี่ย แต่วันเลยเนี่ย กี่ทุ่มเนี่ย
ยืมก่อน2,000อ่ะ